แม่เฒ่านวดแป้งให้กันต้มอ่ะเนาะ สุมไฟเหรอ สุมยาวะ
นวดแป้งให้กันต้ม
เนเนเพิ่งตื่นนอน เพิ่งล้างหน้าเสร็จ ตื่นนอนมาปุ๊บ มานวดข้าวแป้งเลย
ข้าวแป้ง เฮ็ดข้าวหูจ้าง
เป็นลูกมือของแม่เฒ่านะคะ เฮ็ดข้าวหูจ้าง สมัยก่อนตอนเด็กๆ อะเนาะ แม่เฒ่าทำข้าวหูจ้างขายจ้อมเนาะ แล้วลูกมือก็คือเนเนเนาะ ช่วยคุณแม่เฒ่าทำมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนเช้าๆ ตื่นมา 6 โมงเช้าเนาะ เสียงน้ำแม่เฒ่าตั้งเขา <laughs> อันตอนเช้าๆ ตื่นมา 6 โมงเช้า แล้วก็มาช่วยแม่เฒ่าตำข้าวหูจ้าง นวดแป้ง นวดสัง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ช่วยแม่เฒ่าเกลือก เกลือกก็คือทำเป็นแผ่นๆ เนาะ แล้วกินข้าวเสร็จแล้ว 8 โมงครึ่งก็เนเนก็ไปโรงเรียนใช่ไหม ใช่ จำได้ไหม
จำได้
พี่นิไม่ได้ทำเนาะ ช่วงนั้นพี่นิไปเรียนท่าขี้เหล็กเนาะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ช่วย ก็เลยทำให้นิทำข้าวหูจ้างไม่เป็น <laughs> แต่เนเนทำเป็นนะคะ กำลังนวดแป้งอยู่ค่ะ เฮ็ดเป็นแต่ว่าเนี่ย
เฮ็ดเป็น เออ
อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ นวดเสร็จแล้วก็เอากะต้มเนาะ ทำไมต้องทำข้าวหูจ้างอ่ะ
ปีใหม่เดือน 3 เฮ็ดปีไหนหนึ่งปอกอะ
ปีใหม่เดือน 3 เฮ็ดปีไหนหนึ่งปอก
ใช่
ถ้าเป็นปีใหม่ขืนก็เป็นสงกรานต์เนาะ ถ้าปีใหม่โลกก็ธันวา 31 นะ วันที่ 1 เนาะ ส่วนปีใหม่เมืองเหนือเรา เนื่องจากว่าเมืองเหนือนี่สมัยก่อนเนี่ยอยู่ตี้ในเมืองเขแล้วเนาะ ก็เลยเหมือนได้รับวัฒนธรรมของเขมาเนาะ ก็คือจีนนะคะ ปีใหม่ของเราเนี่ย สมมติวันนี้เป็นปีใหม่ของจีน เป็นตรุษจีนใช่ไหม ปีใหม่เราก็จะเป็นพรุ่งนี้เนาะ ก็คือหลังตรุษจีนวันหนึ่งนะคะ ก็ต้องทำข้าวหูจ้าง เอาไว้กะหยัดนำปันบรรพบุรุษจ้อม เรากินจ้อม แล้วก็ถวายพระว่องจ้อมนะคะ นวดข้าวกันแล้วเนาะ
ข้าวกันเนี่ย
เอามาต้มกัน
เออ ไปนำพอได้เกินเอาต้ม
แม่เฒ่าตั้งไว้พอดอ ตั้งนอก เออ ลองเอากระเตยเตย โอเค เรียบร้อย ใส่ไฟแถงไง คือปอกหมากเป้าเนี่ยแม่เฒ่า
สับหมากเป้า
สับหมากเป้าไว้
ใส่เอาน้ำกันขิงมาใส่อีก
เอากะทิใส่ก็ได้
กะทิก็แล้ว แต่มาพอหมากเป้าใส่ ใส่หมูใส่
ใส่หอมเนาะ
มันใส่หอม
จังไข่ห่อใส่หมากเป้าอะ กำลังตี้ปอกปัญหาเอาโจ้ อันนั้นนั่งเอาใส่ตู้แช่แข็งไว้ แม่เฒ่าเอา มันในหย่อมในเตอ อ๋อ ยาอันใหม่ลอ มีอันใหม่ อ๋อ ได้เอาอะ
เฮ้ย เห็ดเขารู้จักสองปันว่ะ
เห็ดกินแก เฒ่ายาว จางเห็ดขายยาวปีหลาเอ้ย ใจอะ เมื่อปีกายนั่งเขาอยู่ยังกุ้งไปเหรอ ละเห็ดเนาะ ก็เลียวเห็ดมันเปะ
โอ้ย เห็ดเนี่ยใส่ที่
มันเห่ออะเนาะ
เห่อกะ อันนี้อีเจมันบ่เห่อนะ
ไหวอยู่อะ
ไหวอยู่
มาเปลี่ยนกันก่อน เอาล่ะ นั่งมีแฮงมันสูลูก นั่งไหล นั่งมีแฮง มันยังเป็นหวยอยู่
မႃးၼင်ႈတမ်ၵေႃႈ မၼ်းတေယဵၼ်ဢႃႈ။ ႁႃႉ ၵေႃႈမၼ်းတေယဵၼ်ဢႃႈ။ မၼ်းယဵၼ်ယဵၼ်ႁႂ်ႈၵၼ်ၼႃႇ။
ၸဵင်ႇႁဵတ်းၶၢႆဝႃႈ 700 ဝႃႈ ၶၢႆ။
10 ၼိုင်ႈဢႃႈ ပွမ် ၶႅပ်းၼိုင်ႈ 10 ၼိုင်ႈယူႇၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈဢႃႈ 10 ၼိုင်ႈ 700 ဢႃႈ။
ၸၢင်ႈၶၢႆၼႆႉ ၼွင်ငိုၼ်းၵၼ်ၶႃႈ။
မိူၼ်တင်းၵေႃႈ မႄႈထဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ။
မၢႆထိုင်တင်းၵေႃႈ မႄႈထဝ်ႈႁဝ်းၸွမ်းၼႃႇ။
10 သႅၼ်လႆႈဢႃႈ။
လႆႈယူႇဝႃႈ ႁူဝ်ဢႃႈ သမ်ႉႁၵ်းၵႃႈၶဝ်ႈၵႃႈႁၢင်ႈၼႆၵေႃႈ ႁဵတ်းလႆႈၵေႃႈၶၢႆၼႆႉ။
10 သႅၼ်ၼႃႇ။
လႆႈဢိူဝ်ႈ။
ပီၼိုင်ႈၼႆႉ။
မႅတ်ႈ မႅတ်ႈ
ႁဵတ်းတင်းပီၼႃႇ။
ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ပီၼိုင်ႈ ႁဵတ်းလိူၼ်ၼိုင်ႈ ၸူးလႆႈႁိမ်း 10 သႅၼ်။
ၸႂ်ႈဢိူဝ်ႈ။
ဢမျၢတ်ႈမႃးၼႃႇ။ ဢူဝ်ႈ။
ၸွႆႈပၼ်။
မေႃလူး ႁူဝ်း မေႃလႄႈ တိတ်းမူၵ်ႉတိတ်းမိုဝ်းမူတ်း။
ၼၢင်းၵေႃႈယင်းမေႃဢႃႈ။
ဢူဝ်း မၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ႁဵၼ်းတူဝ်ပၼ်ႇၼႆႉမႃးလႄႈ ၵိၼ်ၵိၼ်ၵေႃႈ ဝဵဝ်းယူႇဝႃႈၼၼ်ၵူၺ်း။
လူဝ်ႇၾၢင်ပၼ်ဢႃႈ မေႃမေႃၼႆႉ။
မႃးႁဵတ်းၼၼ်ႉ ၸႃႉမႃးၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ မႃးမေႃ
မေႃၼႆႉ။
ႁဵတ်းၵူၼ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၶၢႆၼႆႉ ငိုၼ်းမၼ်းမီးမၼ်းၸႃႉ။
ၸႂ်ႈ ၼၢင်းၵေႃႈၶႂ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ပီႈလူင် မႄႈထဝ်ႈၵူင်ႇၼႆႉ ငိုၼ်းမီးၸႂ် ႁဵတ်းႁိူဝ်ႉထဝ်ႈဢေႈ။
ဢၼ်ၼႆႉ ထဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ယင်းႁဵတ်း
ဢၼ်လႄႈ ၼၢင်းၶမ်းၽွင်ၼႆႉ ၼိၼ်းၼိၼ်းၼႆႉ เธอเก่งเนาะ เรื่องการบ้านการเรือนเนี่ย
ယႂ်ႇမႃးၸွမ်းမႄႈထဝ်ႈ။
ယႂ်ႇမႃးၸွမ်းမႄႈထဝ်ႈ။ လႆႈလႃႈၼၼ်ႉ။
လႆႈဢႃႈ ၵမ်းၸႂ်ပၢၼ်ႇၼႆႉ။
ပၢၼ်ႇမႄႈၼႆႉၼႆႉ။ တီႈတေႃႇ ထႃႈၶဝ်ၽွင်းၼမ်ၵေႃႈ ၶူမ်ပွင်ၼႆမိူဝ်ႈ ၸိမ်ပွင် မၼ်းၵႆႉ တိတ်းဢႃႈ။ คุณยายนี่ไม่ได้เลยเนาะ ต้องกลมๆ อ่ะเนาะ เฮ้ย
จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ว่ะ
น้ำปุ๋ย น้ำปุ๋ย
จุลินทรีย์ย้อนแสง
จุลินทรีย์ว่ะ น้ำปุ๋ยอะ
เดี๋ยวดู ตักไปหิ้มเปิ้น
<laughs>
เปิ้นหัน
มือใหม่เนาะ ปะหอมเนาะ ถ่ายใหญ่คือเขาขึ้นลีกันนั่นเหรอ
โอ้ย ผู้ต่างในสิ่งเดียวเป็นคุณนั่น
มันเป็นข้าวฟ่องแล้วเนาะ
ถ้าขุบไหนตั้งมัน ตั้งมัน ขุบไว้ตักไว้
ฮัลโหล แม่เฒ่าก็ไก่เตะ
ผ่านก็เปิ้นผ่านกันเนอะ ตักเอาเปิ้นผ่าน โอ้ ผ่านงอ
ก็หลังจากที่ทำข้าวหูจ้างเสร็จนะคะ ก็จะมาดูพี่นี้ค่ะ พอเห็นพี่นี้นะคะ บอกว่าจะไปสวนนะคะ ก็มาดูสวนหน่อยนึง โอ้ กลางไรเนี่ย
<laughs>
ผักใหญ่มาก หัวอยู่ตั้งไร อ๋อ หัวหอมมา ต้นหัวหอมมาเนาะ มันสูงมากวะ <laughs> มัน
เนมาเอาเจออันเนี้ยมายุ่งปะเปีย
อ๋อ
แข็งเอาเลย
มีคนมาวิดเหรอ
เออ ก็ เอา ผักมันมีเยอะจนไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ นี่เอาโฮ ผักกาดหมอกกะโฮหนึ่ง เอาไปกิน เนี่ย หว่งเยอะมากเลยอ่ะ หว่งเขียวอ่ะ
อ๋อ โอ้ ผักกาดหมอกอันเฮาปลูกอ่ะ
เออ นี่ มาเต้ยเลย
อันปีตึงไอ้จ้ายปลูกแจเนาะ
นี่ไง อันนี้เป็นกะหล่ำปี เนื่องจากว่าเฮาหมดยา เราไม่ใช้ยา เขาเรียกอะไร ยาฆ่าแมลงอะ ก็เลยแบบมีหว่งสีเขียวๆ อ่ะ หนอนสีเขียวๆ อ่ะ เยอะมากเลย นี่จะหัน
อ๋อ
หันเนี่ย นี่ต้นอันนี้ก็มี ยังตายเตอ
มะส้มปู
เออ ปีที่เอาอันเนี้ย Lady Finger เอาไปทำอันนี้ไง
เจอมัน
เจอมันลืมมัดเตอร์ยากีสมมติเตอร์ลูก น่าจะได้กินอันนึง อันนึงก็ยังดีเนาะ
มะเขือก็ออกสิหมดเนาะ
อือฮึ เนี่ย เสียดายอะ เอาไปกิน ถ้าจะกิน
ผักบัวซุนเฮาลูก
ผักบัวซุน ผักบัวซุนกินเหยาเหลือแถมสอง เหลือแถมต้นหนึ่งอยู่ <laughs> นี่ มีอันนี้ด้วย พริก
โอ้ พริกใหญ่ พริกเขียว พริกหยวกอะ
พริกหยวกก็ไม่ใช่
พริกหยวกในตัวใหญ่ๆ อะ
กลมๆ ใช่ไหม อันนี้เจ๊จะเอาไปกิน จิ้มน้ำพริกกิน นี่ผักกาดหมอก หนึ่งโห สองโห สามโห เหลือแถมสามโห ผักกาดตีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คะน้า คะน้าก็มี แต่ว่าคะน้านี่มันออกหมอกอย่าง
อ๋อ
นี่พริกก็มี แล้วก็เดี๋ยวเต๊กก็เอาผักสลัด อันนี้นี่เอากะเห็ดเจอมัน เก็บไว้เห็ดเจอมันไว้ปลูกครั้งต่อไป เน้นๆ ภาษาไทยเปิ้นฮ้องสังต้นอันเนี้ย
ผักกีฬา
เออ ผักกีฬา ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ก็ไม่รู้เรียกหยังอะ
ไม่รู้
ลืมมัน
นี่มะเขือก็นำๆ ตึงหน้าก็มี
เราก็เลยเอาไม้กำไว้มะเขือ <laughs> แม่เฒ่าเอามากำอยู่ไหน
เออ ต้นมันหนักนี่ ลูกมันใหญ่ๆ ก็มา นี่ไง
โอ้ ว้าว
เออ ต้นผักขิว โอ้ ในสวนมีครบเลย
ผักกาดมีเจ
เอาผักกี้ใส่ เอาผักกี้ใส่หยังก่อ ใส่ข้าวแซน เออ แต่ว่าผักชีนี่แม่เฒ่าตี้เอาไว้เจอ เฮาก็ตี้เอาใบมันเนี่ยเนาะ ฝั่งนู้นก็มีอะไรนะ เปิ้นฮ้องหยังว่าไทยเขา
ใจก็
สาลายโยเต้ ไม่รู้ มันน้อยกะลา ฟักแม้ว ฟักแม้ว นี่ปลูกใหม่ โอเค ปี้ก็เอาผักกี้กัน แม่เฒ่าก็ซุน ปี้เอาผักกี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าผักกี้เนี่ยแม่เฒ่าไว้เจอ
อ๋อ
แม่เฒ่าไว้เจอ เอาไว้ใส่ข้าวซอยอะ ก็เลยต้องเอาใบมันลงไป
ออกเจอยู่ลูกเนาะ เอามาปลูกก่อน
เออ ออกเจ
แสดงว่าดินเขาก็โอเคไหน
ดินมันดี มันไหลซื้อ ผักนี่มันไหลซื้อลูก เลยวิดในสวนกินของเราแค่นั้น
<laughs>
กำอีโปตี้เอาผักถั่วน้อยตี้หนองมาปันแห่งกันนะ ก็ขึง ขึงเขามาหา น้ำเกสรดอกไม้
ใช่
วิดผักกี้ เพราะว่าแม่เฒ่าตี้เอาไว้เจออะ เขาก็เลยวิดกินใบมันลงไป ผักชีนี่พี่นินไม่กินเนาะ
ไม่ค่อยชอบ
พี่นินนี่ชอบมากเลยอะ หอมหอมผักกี้ลอย
ชอบผักสลัด
เธอนี่ชอบผักสลัดเนาะ
ใช่อะ
ผักสลัดเหลือแถมสามต้นไง
กรอบๆ เนี่ย
ใช่ ผักหอมเนี่ย เอาเยอะโต๊ะผักคะน้าลูกงามงาม โอเค ก็เป็นสวนเล็กๆ สวนน้อยๆ เนาะ ของเราสองคน ไม่ใช่สองคนสิ ของเราสามคนแม่เฒ่าด้วยเนาะ <laughs> ก็เป็นสวนแบบเล็กๆ ที่เราภูมิใจมากเลย เพราะกว่าจะปลูกได้นี่เนาะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่องนินิน in Myanmar นินินเชียงตุง เป็นกำลังใจให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ ลาคลิปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ